กับพ่อแม่พี่น้องทุกคนทุกท่านนั้นครับผมที่เกิดผมจากเกม Minecraft นะ ที่เกม Minecraft เนี่ยเอาชีวิตรอดกันใน part ที่ สิบสาม แล้วนะฮะ จาก part ที่แล้วครับผมที่ผมได้ไปจับ เอ็น พี ซี มานะนี่ฮะ เอาอะไรเนี่ย แป๊บหนึ่งนะนะอ๋อโอเคเมื่อกี้มันนั่น ตอนนี้ครับผม เอ็น พี ซี มันก็ได้ผสมพันธุ์กันนะฮะจนเกิดเป็น สิบ ตัวแล้วนะฮะเกิน สิบ ตัวแล้วมั้งนะฮะก็สิบตัวประมาณสิบตัว จนเกิดมาเป็นพี่โกเลมตัวนี้นะครับผมแล้ววันนี้ฮะ <coughs> เราจะมาทำฟาร์ม ข้าวฮะให้ เอ็น พี ซี กันนะฮะ ฮะฟาร์มข้าวให้ เอ็น พี ซี กันนะฮะอืม แล้วเราตรงนี้ฮะโอเคครับมันจะรู้สึกไม่ lag แล้วใช่ป่ะฮะ เออนั่นนะ มันผสมพันธุ์อะไรเงี้ย นะมันจะรู้สึกไม่ lag นะเนื่องจากที่ผมฟังฟ้า พังฟาร์มไก่อัตโนมัติแล้วนะฮะอ่ะเพราะว่าผมคิดว่ามัน lag นะฮะ มันเป็นตัว lag ของการเล่นของการ cast นะฮะ แต่มันก็ยัง lag ๆอยู่นิดนึงอะแต่มันก็ลดไปเยอะๆแล้วฮะ แล้วมันก็เหลือแค่ lag แค่เอ่อ lag แค่ไอ้พวกเนี้ยมั้ง คือวัวเนี่ยผมก็ไม่เข้าใจเว้ย มัน bug เว้ยท่านผู้ชมอ่ะมัน bug อะ ไก่นี่มันก็ bug หายไปทีละตัวนะเนื่องจากที่ผมไม่ได้มาแถวนี้ นะครับผมนี่ก็เป็นข้อเสียนะฮะนี่ก็เป็นฟาร์มข้าว ผมจะไปทำฟาร์มข้าวแถวนู้นด้วย นี่ ที่ เอ็น พี ซี ที่ Enchant ก็กำลังทำอยู่นะฮะ ใครที่ขอให้ทำก็เนี่ยกำลังทำอยู่นะครับผม โอเคนี่ฮะ พังทิ้งที่เรียบร้อยแล้วนะ พังทิ้งเรียบร้อยแล้วนะครับผม ก็เก็บเก็บไว้ทำ ทำไมมันไม่เปิดกล่องไม่ได้วะ จะเปิดกล่องไม่ได้อะ เก็บไว้ทำเอ่อ อะไรวะ อะไรวะ เอ่อ อ๋อฟาร์มข้าววัวนะเดี๋ยวจะทำนะแต่วันนี้ฮะเราจะมาทำ ฟาร์มข้าวใน หมู่บ้านนะฮะให้ เอ็น พี ซี กันแต่ว่าเราต้องมีถังน้ำก่อน เอาไป เอาไปเยอะๆเลยก็ได้มั้งโอเค สองถังก็พอละสองถังสองถังสองถัง สองถังกับ กับอุปกรณ์ทำ โอเคนะฮะเดี๋ยว เอาไปเลยนะฮะ ก็นะฮะก็ในปัจจุบันที่สิบสามแล้วนะไม่มีคำพ้องนะเพราะขี้เกียจคิดแล้วนะฮะสิบสามสร้างสิบสามสร้างฟาร์มดีกว่านะฮะอ้าวมีด้วยนะมีมีมีละ คิดสดๆเลย สิบสามสร้างฟาร์มดีกว่านะครับผมก็อาจจะแหลกๆนิดนึงนะฮะแต่ก็ลดไปได้เยอะเลยนะฮะ โอเคนะฮะเดี๋ยวเรามาทำ ฟาร์มกันตรงแถวแถว แถวแถวอะไรเนี่ยตรงกลางไหมแต่ว่าตรงตรงนี้กันนะตรงตรงตรง ตรงนี้นะตรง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 นี้ฮะ ฟาร์มเราเอาขนาดย่อมนะฮะขนาดย่อมก็ตรงนี้มันจะปลูก คือผมไป รู้มาเว้ย คือไอ้ไอ้เนี่ยไอ้โกเลมอะ ผมก็ไม่รู้ว่าผมเป็นคนรู้ยังอะโกเลมมันจะห่างจากประตูเนี่ยว่าเราวางแบบนี้ไหม โกเลมมันจะห่างจากประตูเนี่ยประมาณประมาณประมาณสามบล็อก ประมาณสามบล็อกนะฮะก็ไปรู้มานะก็เลยไม่รู้จะทำอะไรอ่ะ รู้มาเอารู้มาก็ดีอ่ะ มาทำฟาร์มกันดีกว่านะฮะ เอาอย่างเงี้ยผสมพันธุ์กันเงี้ย คือมันจะไม่ผสมพันธุ์กันไว้ตอนที่เราอยู่เว้ยแต่เราอย่าเข้าไปใกล้เว้ย เราไปเอาน้ำมาก่อน ไปตักน้ำมาแป๊บ ทำน้ำ infinity ด้วย ทำน้ำ infinity ด้วยฮะ โย่ ทำน้ำ infinity แถวๆไหนดี แป๊บนึงครับเดี๋ยวผมทำน้ำ infinity แถวๆนี้ เป็นบ่อใจกลางน้ำเลยแล้วกันนะตรงแถวๆนี้มันมันมีคนตกน้ำมาไม่เอา เอาตรงนี้กันนะ infinity ครับผมน้ำ infinity อ่าน้ำ infinity โอเคนะฮะ ก็เดี๋ยวไปเอามาเพิ่ม ผสมพันธุ์กันบ่อยมากครับผมเดี๋ยวนี้ ก็ดีครับผมแบบผมผมก็อยากได้เยอะไง พอมันได้เยอะแล้วผมก็จะเอาไปทำเป็นฟาร์มเหล็กซึ่งฟาร์มเหล็กผมก็คิดว่าเราไม่ต้องทำแล้วก็ได้มั้ง แปดบล็อกแล้วกันนะ กี่บล็อกกันเนี่ยกี่บล็อกกี่บล็อก หนึ่งสองสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดโอเคแปด แปดแล้วมึงจะวิ่งซนนะทำไม โอเคแปดแล้วใช่ไหมแปดแล้วก็ ทำฟาร์มขนาดย่อมไม่เขาเฉยๆนะเพราะว่า ผมจะได้ไม่ต้องมานั่งเวลามันหิวไงมันก็ได้ ไอตัวฟาร์มมันก็ได้เอาอาหารไปเพื่อนมาเลยซึ่งผมก็ไม่ต้องมา มานั่งให้อาหารมันไงเออมันก็เป็นเรื่องดีสำหรับผมไปอย่างหนึ่ง ขนาดย่อมอะ ไม่ใช่ขนาดย่อมนะ โอเคนะ โอ้ยเหี้ย มันจะเข้าบ้านกันหมดนะดีฮะเออ มาเข้าที่ไหนแล้วครับมันทำไมมันชอบไปตรงประตูฮะ เนี่ยคือมันจะแบบ จะไปสวมหัวกันอยู่ที่เดิม ไม่ใช่ที่เดิมที่เดียวนะฮะ ใครมาเหยียบฟาร์มเลยเนี่ยมันก็เป็นข้อเสียนะคือ มันจะมีเด็กป่วนมาเหยียบฟาร์มผมนะฮะ ก็เดี๋ยวเราไปเอาเม็ดเมล็ดเมล็ดเม็ดเม็ดเม็ดเดี๋ยวตรงนี้ติดปลั๊กไฟดีกว่า แล้วทุกคนเห็นป่ะเออผมปรับไปนี่ดีกว่าเออมันมันจะไม่เห็นเท่าไหร่อ่ะเห็นแล้วนะฮะ โอเคฮะกราฟิกสูงขึ้นไหมฮะอ่าเยี่ยมยอดครับเมื่อกี้ก็โทษด้วยนะ โอเคนะเดี๋ยวเราไป ไปเอาสว่างครับสว่างสว่างกันละ โอเคเราไปเอา สิ่งเล็กๆที่เรียกว่า เมล็ดข้าวฮะ เมล็ดข้าวคือสิ่งเล็กๆ ส่งแสงเป็นประกายวาวับสลับสนาน มีแค่นี้หรือ โอเคนะฮะ เนี่ยอ่ะก็ ครั้งต่อไปนะเราจะสร้างฟาร์มบัวนะกินกันนะฮะแบบจะได้มีอาหารแดกกันนะฮะ ก็คือฟาร์มไก่ไม่มีเนี่ยคือไม่มีอะไรจะแดกแล้วนะฮะ ที่จะทำมันก็คงไม่แหลกฟาร์มแต่ฟาร์มไก่มันแหลกเพราะมันอัตโนมัติไงมันมันฟักขึ้นมาเอง แต่อันนี้มันไม่อัตโนมัติครับผม เอาล่ะผมจะทำแค่นี้ด้วยแล้วกันนะฮะอืม โอเคเห็นหญ้ามันรกๆแล้วก็ ปลูกนิดนึงนะครับปลูกนิดนึงนะฮะ โอเคนะฮะก็เสร็จแล้วนะฮะจะบ้าหรือเปล่า เอาแค่นี้ก็พอละมั้งฮะโอเคนะฮะเดี๋ยวเรา เดี๋ยวเราไปเอาเมล็ดข้าวมามาปลูกเพิ่มแถวๆนี้ด้วยนะฮะ เออถ้าจริงทำไมกูไม่นอนวะ ทำไมกูไม่นอนวะนะ โอเคนะผมมี skin ของตัวเองแล้วนะครับผม คือผมมี skin ของตัวเองแล้วเว้ย นะฮะก็เป็น skin เป็น skin ที่ลอกเลียนไม่ได้ลอกเลียนแบบนะก็แบบ มันก็คงจะเหมือนโคอนันต์นั่นโคนันนักสืบนะฮะไม่ไม่ไม่เหมือนกับต้องปิดปากเลยนะฮะ อ่านะฮะนี่เอ้ยทำไมมันมีสีฟ้าด้วยวะ เอ้ยมันมันหลงมาจากไหนวะสีฟ้าเนี่ยอ๋อเดี๋ยวจะไปลบทิ้งเออมันมาจากไหนผม ผมไม่ได้วาดเว้ยเออมันมาจากไหน ช่างมันนะมันก็ถือว่าเป็นเอกลักษณ์ของมือผมนะ เฮ้ยโอ้ Enderman Enderman มาทำไม golem ไม่เกิดฮะ golem ไม่เกิด golem ไม่เกิดได้อย่างไร golem ไม่เกิดได้อย่างไรโอ้ yes โอ้ย โอ้พระเจ้า เพื่อนอยู่นี่เพื่อน Yo yo love you come on baby ดูนะฮะดูดูดู เนี่ยคือคือคือมันจะเข้ามาตีผมไม่ได้เว้ย ก็คือไม่รู้ว่ามันหาจากประตูต่อหน้านะ ได้ ชิบหายชิบหาย นะก็เป็นเรื่องที่ ทุกคนคงรู้ดีอยู่ฮะ โอเคนะเดี๋ยวเราไป เอาเมล็ดข้าวก่อนนะฮะ เมล็ดข้าว เมล็ดข้าว เมล็ดข้าวอยู่ไหนเมล็ดข้าวเออนี่นี่มันผมเก็บเมล็ดข้าวไว้ที่นี่ yes ขอบคุณ very good หลายๆ thank you หลายๆด้วยนะครับผม yes come on baby คลิปนี้ก็คงไม่ยาวนะว่ามาแค่มา ทำฟาร์มให้ เอ็น พี ซี นะฮะเพราะว่า ฟาร์มมันน้อยเกินไป ฟาร์มมันน้อยเกินไป คือช่วงนี้ผมจะไม่ใส่ปกคลิปนะฮะเพราะว่า มันมีปัญหาเกี่ยวกับ Google นะฮะคือพักนี้แม่งชอบให้เราไปทำอะไรก็ไม่รู้ตั้งค่าอะไรกันก็ไม่รู้นะฮะมันก็ ไม่ไม่ว่างที่จะไปตัดคลิปด้วยผมผมก็จะไม่ตัดคลิปด้วยดิ พี่ขอโทษเพื่อน ก็คือเราไม่แนะนำให้ตีนะครับบจะเว้ยโอ้ชิบหาย โอ้เนี่ยไม่แนะนำให้ตีด้วยนะฮะก็คือกูไม่ตั้งใจไงกูเลม แล้วมึงมาทำไม iron golem เป็นคนฆ่ากูนะฮะ โอ้ยโอ้สองตัวเลยคราวนี้มันไล่หาแล้ว แตกเลยกูแตกเลยเพราะมึงโกเลม นะฮะเราแตกเลยนะฮะโอเคแตกครับผมเว้ยแหวงเลยขึ้นมานิดเดียวแล้วกูจะเก็บ enchant ตอนไหน ชุดเกราะแม่งก็ใกล้พังแล้วเหี้ย ทนทนทนใช้ไปฮะ จนกว่าผมจะได้ enchant อะ ทนชาร์จไปครับผมเฮ้ยใช่เออทนใช้ไป ตรงตรงนี้พังเทปตรงนี้พังเทปตรงนี้พังเทปตรงนี้พังพังพัง ประมาณนี้ คลิปนี้ก็คงจิบหายแล้วไง โอ้ขอโทษเพื่อนเราไม่ตั้งใจนะเพื่อน เราแค่เจตนาเฮ้ยล้อเล่นเพื่อน แล้วก็ผสมกันต่อไป โอ้ยล้อเล่นโอ้ what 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 อะไร yeah yeah โอ้ yeah โอ้ yeah โอ้ยโอ้ยโอ้ย อะไรเราไม่ได้ตั้งใจนะนะจ๊ะ เออนะฮะไปบ๊ายบายเพื่อนเราเราเราจะไปละ โอเคงั้นเดี๋ยวพานี้เราจะกลับไปบ้านของเรานะฮะแล้วก็ไป ทำอะไรวะ ไปไปไปเฉยๆนะเหมือนจากที่เราไม่ได้กลับบ้านมาตั้งหลาย part แล้วนะ ตั้งแต่ part ที่สิบ สิบนะฮะสิบเราก็ไม่ได้กลับบ้านเลยนะฮะ สิบหรือสิบเอ็ดวะนั่นแหละฮะเออไม่ได้กลับบ้านนะฮะ นี่ก็ยังจำได้นะครับผมว่าผมเป็นคนถางหน้าดินตรงตรงนี้ด้วยผมก็ถางหน้าดินนะก็ยังจำได้อยู่เลยนะครับผม โอเคนะฮะ เดี๋ยวบ้านเราจะขยายขยับขยายขยายพันไปนะตรงนี้แม่งเอ้ย แป๊บนึงเอาไม้ไม่ไม่มีไม้ชิบหาย คือไปอยู่หลังนู้นหมดเลยไม้อะ ทางมันอะ ก็คือไม่จะเอามาปิดเอาหินมาปิดละกัน หินเลียไหมเนี่ยเพื่อนโอ้เยี่ยมยอด very good thank you และ very good หลายๆด้วย นี่ก็ตื่นตั้งโห ผมตื่นตั้งสิบเอ็ดโมงยี่สิบกว่าๆนะแล้วก็มานั่งดู พี่ เอ่อพี่อะไรวะจำชื่อไม่ได้เขาเล่นเกม Minecraft นะฮะ มามามานั่งดูพี่ขวัญนะฮะเขาเล่นเกม Minecraft นะก็มาดูคลิปพี่แก มามาก็เลยคิดว่าไม่รู้จะสร้างอะไรก็ มาเล่นเกม Minecraft สร้างอันนี้กันไปก่อนนะครับผม เอาละฮะ part นี้ก็ขอจบกันเพียงเท่านี้นะชอบกดไลค์ใช่กดแชร์นะครับผม จะกดติดตามก็ให้กดเลยนะครับไม่ต้องรอช้ารอเรียทั้งสิ้นนะครับผมแล้วเจอกันใหม่ part หน้าครับผม see you again next time.